สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับเราได้ฟังเรื่องราวของพี่สว่างในด้านการต่อสู้เพื่อให้ตัวเองได้ศึกษาเล่าเรียน และก็การใช้ชีวิตในวัยเด็กไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของพี่สว่างมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร และก็การต่อสู้ผลักดันด้านสิทธิคนพิการต่างๆที่เกิดขึ้น พี่สว่างจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันนะครับ พี่สว่างครับ หลังจากที่เข้ามาอยู่กรุงเทพนะครับ เราก็ใช้ชีวิตกับการทำงานนะครับ แล้วชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าผมก็ใช้เวลาเรียนมสธ.ก็นานหลายปีแต่ก็จบแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะฮะก็เหมือนกับไม่ได้คิดจะหาความรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็ทำงานตอนนั้นก็คือจะสนุกกับการทำงานแล้วนะครับก็มาทำ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็มาทำ องค์การคนพิการสากลประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่าเราก็ได้ออกมาทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะแล้วก็ได้ทำอะไรเยอะขึ้นนะครับจากนั้น
ครับ
ก็มาทำเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการนะครับดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมมาอยู่บ้านฉางเนี่ยนะครับด้วยความที่มันไม่มีอะไรทำเนี่ยนะครับก็แต่งเพลงมั่งอะไรอย่างเงี้ยมั่งแล้วก็ครูที่เคยรู้จักก็เคยให้คีย์บอร์ดมาเล่นที่บ้านนะครับเราก็เลยสนใจดนตรีนะครับแล้วก็แต่งเพลง
ครับ
ยุค 90 ที่เราชอบตอนนั้นน่ะผมก็จะฟังเพลงของนักแต่งเพลงที่ชอบนักศิลปินที่ชอบแล้วก็ได้แรงบันดาลใจแล้วก็แต่งเพลงอะไรของเราไปบ้างมันก็เลยเป็นความชอบที่เราอยากทำแต่เราไม่มีโอกาสทำนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับพอเราทำงานพวกเรื่องของสิทธิเรื่องของการเข้าถึงอะไรเยอะๆเรารู้สึกว่า
ครับ
เอ้ยแต่มันมีอันหนึ่งที่เป็นความฝันของเราที่เรายังไม่ได้ทำเลยก็คือเรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็บ้าบิ่นมากนะครับอยู่ดีก็ลาออกจากงาน
อืม
<laughs> อยากทำดนตรีแล้วนะ ลาออกมาโดยที่มันไม่มีอะไรรองรับเลยนะเงินเดือนเงินเดือนอะไรก็ไม่มีนะแต่ว่าก็มาตั้งเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการจริงๆเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการมันก็มีมาสักพักหนึ่งแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการทำงานจริงจังนะแต่ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจลาออกแล้วก็คิดว่าเอ๊ะต้องทำให้จริงจังก็มาเขียน project proposal นะส่งแหล่งทุนขอเงินจากสสสก็ได้มานะครับ
ครับ
ผมก็โอ้ ตอนนั้นนะคิดว่าถ้าไม่ได้มาเนี่ยอดตายแน่ๆเลยเพราะว่าที่เครือข่ายก็ไม่มีเงินเดือนให้นะครับแต่เราก็เสี่ยงออกมานะสุดท้ายเราก็ได้เงินมาทำโปรเจกต์เราก็ได้มาทำงานด้านดนตรีที่อยากทำนะก็มาทำอัลบั้มชวนเพื่อนๆพี่น้องคนพิการแล้วก็รวมถึงคนที่ไม่พิการด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานกับนักแต่งเพลงท่านหนึ่งนะครับซึ่งตอนเด็กๆผมชอบมากก็คือพี่สุรักษ์สุขเสวีนะครับ ก็ได้เข้ามาทำโปรเจกต์ Human Station ด้วยกันนะครับไม่แน่ใจว่าเคยฟังเพลงของ Human Station ไหมก็มีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงแตกต่างเพื่อสร้างสรรค์เนี่ยแล้วก็ได้คุณสแตมอภิวัฒน์นะได้น้องแพรวคณิตกุลได้คุณแอนทิติมาเนี่ยมาร้องด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ
ตอนนั้นสนุกมากต้องบอกว่าเป็น ช่วง 3-4 ปีที่ทำงานเพลงเนี่ยคือสนุกจริงๆนะครับได้ทำในสิ่งที่ชอบได้เข้าห้องอัดถึงห้องอัดเนี่ยนะครับจะต้องปีนกระไดนะตะเกียกตะกายนะฮะเพราะว่าห้องอัด แต่ละที่มันก็ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะเราก็ปีนขึ้นไปนะ
ครับ
ได้ทำดนตรีได้คอรัสได้ เนื้อร้องทำนอง ได้ฝึกอัดเสียง mix เสียงอะไรพวกนี้สนุกมากนะฮะ แต่ก็พอทำได้สักพักหนึ่งได้ 3-4 ปีเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะกลับมาทำงานเรื่องของสิทธิเหมือนเดิมละนะครับเหมือนก็ได้เติมเต็มความฝันของเราในช่วงวัยเด็ก ไปละนะครับช่วงนั้น T4A เนี่ยเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวมาหลายปีแล้วแหละนะครับแล้วผมก็อาจจะเข้ามาร่วมคือว่างก็มานะเช่นเขาจะไปฟ้องศาลปกครองเรื่อง BTS นะเราก็ไปกับเขานะครับเขาจะรณรงค์เรื่องของรถเมล์ชานต่ำเราก็ไปกับเขานะครับ
ครับ
ถึงวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะต้องมาทำเรื่องนี้จริงจังนะเพราะว่าอันหนึ่งเราก็ดนตรีเราได้ทำแล้วแต่งานทางด้านตรงนี้มันควรจะต้องมีการขับเคลื่อนอย่างจริงจังนะครับก็เลยกลับเข้ามาสู่แวดวงของการทำงานพิทักษ์สิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ก็มาทำในเรื่องของขนส่งสาธารณะนะ ก็ทำโปรเจกต์นะครับผู้สนับสนุนหลักก็จะเป็นสสสนี่แหละนะเราก็ทำโปรเจกต์หาทุนมาทำงานนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ผลักดันเรื่องของเช่น BTS อย่างที่หลายคนทราบเนาะก็เมื่อก่อนก็ไม่มีลิฟต์นะฮะมีลิฟต์อยู่แค่5สถานีนะครับนะตอนที่เปิดบริการใหม่ๆ จาก23สถานีมีลิฟต์อยู่5สถานีนะครับซึ่งตอนที่ผมเข้ามาอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆเนี่ยนะครับผมมาอยู่อนุสาวรีย์นะครับแต่ผมไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยเนี่ยผมก็จะฝังใจกับไอ้เรื่องที่เราไม่สามารถใช้ขนส่งสาธารณะได้หรือบางทีก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ใกล้ๆนะไม่มีปัญญาจะไปกินมันข้ามถนนไม่ได้นะก็ต้องนั่งแท็กซี่ข้าม นะ รถเมล์ก็ขึ้นไม่ได้ผมยังจำได้เลยเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าเนี่ยเขานั่งรถเมล์มาทำงานจ่าย20 บาท ผมก็แบบโอ้โห20 บาทเหรอไปกลับนะ ผมเนี่ยขึ้นแท็กซี่ยังไม่ได้นะ20 บาทคือวันหนึ่งเราออกจากบ้านเนี่ยเราต้องมีเงิน300อ่ะไม่มั่นใจว่าไปแล้วกลับได้คือถ้ามีเงินต่ำกว่านี้เราอาจจะไปได้อย่างเดียวเราอาจจะกลับไม่ได้นะเราต้องเข็นกลับนะ
ใช่ครับ
เราก็จะเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่มันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะมันก็อินนะครับมันก็อินมาตลอดแหละนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งมันก็สุกงอมแล้วรู้สึกว่าเราก็ควรจะมาทำช่วงนั้นเราก็สนุกกับการผลักดันให้ BTS เพิ่มลิฟต์นะฮะจริงๆมันก็มีการผลักดันมาตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆแล้วแหละนะแต่ว่ามันไม่สำเร็จแต่ว่าเราก็ไม่เคยหยุดนะเราก็ช่วยกันทำจนกระทั่งจากที่มีลิฟต์แค่5สถานีตอนนี้ก็เกือบครบแล้วฮะเหลืออยู่แค่2สถานีที่ยังไม่มีลิฟต์ก็คือสถานีสะพานตากสินนะครับเขาบอกเขาจะดีไซน์ใหม่นะเพราะมันเป็นรางเดี่ยวเนาะรถมันสวนกันไม่ได้เขาก็จะออกแบบใหม่ซึ่งตอนที่เขาออกแบบใหม่เขาก็จะทำลิฟต์ให้นะครับแล้วก็สถานีศาลาแดงนะครับที่ยังไม่มีลิฟต์เขาพยายามจะทำแล้วแต่มันทำไม่ได้เพราะใต้ทางเท้าตรงนั้นเนี่ยมันมีสายสื่อสารเยอะมากมันเอาออกไปได้มันก็จะทำให้ถนนสีลมเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้นะครับ
นะครับ ครับ
ณปัจจุบันพอใจไหมครับว่าเราขับเคลื่อนมาได้ไกลในระดับที่ไม่ขี้เหร่แล้วหรือว่ายังมีทางที่เราจะต้องเดินเยอะอะไรเงี้ยครับ
ก็ ต้องบอกว่าก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับอันแรกที่เรารู้สึกดีใจก็คือเราได้ทำความฝันของรุ่นพี่ของพี่ผู้นำคนพิการที่เขาเคยขับเคลื่อนเรื่องนี้ ตั้งแต่สมัยที่เราเข้ามาในกรุงเทพแรกๆเนี่ยนะครับ คือพอตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็ได้รู้จักกับพี่ผู้นำเช่นพี่ต่อพงษ์คุณกันชิตนะอาจารย์วิริยะอาจารย์มนเทียนซึ่งเขาก็ผลักดันเรื่องนี้มาอยู่ในช่วงนั้นนะครับอาจารย์สุพรธรรม นะ ตอนนั้นเราก็ยังเป็นเด็กน้อยหอยสังอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ประสีภาษาอะไรมากนักเขาชวนไปลงถนนไปอะไรนี้เราก็ไปกับเขาแหละไม่รู้เรื่องอะไรมากนักนะครับแต่ว่าเราเห็นไงนะเราเห็นเราซึมซับว่ามันมีความพยายามมีการต่อสู้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งไอ้ไม้เนี่ยมันก็ส่งต่อมาที่เรานะครับ
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้นะเพราะว่าโอ้โหขนาดรุ่นพี่เราเก่งขนาดนั้นน่ะพี่ต่อพงษ์เนี่ยโอ้โหเรื่องของกลยุทธ์ในการต่อสู้นี่สุดยอดนะฮะ
ครับ
แต่มันก็ยังไม่สำเร็จนะแล้วมันผ่านมาจะเป็น20 ปีแล้วอะลิฟต์ก็ยัง5ตัวเท่าเดิมอะคิดดูตั้งแต่เปิดบริการก็ถ้าผ่านมาเป็น20
ครับ
ปีลิฟต์ก็ยัง5ตัวเท่าเดิมแต่สุดท้ายพอถึงจุดหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะ คืออย่างแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆที่ผมเข้ามากรุงเทพเนี่ย เวลาพูดถึงเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะในรถไฟฟ้า BTS เนี่ยคนก็จะบอกว่าคนพิการจะมีสักกี่คนมาใช้ทำไปแล้วใครจะมาใช้เลยมันก็ปล่อยทิ้งเสียเงินเปลืองเงินเปล่าประโยชน์อันนั้นก็จะเป็นวิธีคิดของคนในสมัยนั้นนะครับซึ่งอันนี้เราก็ได้ยินมาตลอดแต่วันหนึ่งนะครับจริงๆประเทศไทยเราก็เปิดรับแนวคิดจากอะไรดีๆจากต่างชาติเข้ามาเนาะเช่นเรื่องของ accessibility เรื่องของการเข้าถึงเรื่องของ universal design นะมันก็เข้ามาเรื่อยๆแหละนะครับคนพิการเองก็ช่วยกันโปรโมทช่วยกันพูดนะไปตรงไหนก็พูดไปเวทีไหนก็พูดนะครับสุดท้ายมันก็ค่อยๆซึมซับมันทำให้การรับรู้ของสังคมเองมันก็ค่อยๆเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งสื่ออย่างคุณกฤษณะก็จะบอกว่าอารยสถาปัตย์นะแกก็จะพูดของแกไปนะครับจากที่เมื่อก่อนคนไม่รู้หรอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกคืออะไรนะครับปัจจุบันนี้พอพูดอารยสถาปัตย์ขึ้นมาคนก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันมีหน้าตาแบบนี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับ แล้ววันหนึ่งสังคมไทยมันก็เปลี่ยนของมันเองอะนะ
ครับ
ทุกวันนี้มันจะไม่มีใครมาตั้งคำถามว่าจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกไหมจะต้องมีลิฟต์ไหม เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ได้ประโยชน์ไงนะครับไม่ใช่แค่คนพิการ อย่างพ่อแม่ที่ใช้รถเข็นเด็กเนี่ยเขาก็ใช้ลิฟต์ได้ผู้สูงอายุเขาก็ใช้ลิฟต์ได้นะ แล้วหลายครั้งนะที่ผมเคยเจอผู้สูงอายุผมก็จะแอบถามว่าคุณป้าครับเป็นเดี๋ยวนี้ดีเนาะมันสะดวกขึ้นเนาะมีลิฟต์มีอะไรให้ป้าบอกอู้ดีมากเลยป้าชอบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยป้าจะข้ามถนนตรงเนี้ยป้าก็ข้ามไม่ได้เพราะป้าใช้สะพานลอยไม่ได้ป้าก็ใช้ลิฟต์รถไฟฟ้านั่นแหละข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราฟังเราก็รู้สึกเราก็แอบรู้สึกดีใจนะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันก็เป็นสิ่งที่พวกเราแล้วก็พี่ๆผู้นำตั้งแต่อดีตจนถึงพวกเรา
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะส่งต่อไปถึงอนาคตด้วยไหมนะครับแต่ก็ช่วยกันทำนะมันก็มีความภูมิใจตรงที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
ครับ ครับพี่สว่างครับจากชื่อที่ว่าภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้ที่มาที่ไปของชื่อนี้นะครับมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างครับ
ก็มีที่มาที่ไปค่อนข้างยาวไกลมากนะครับก็เขาเริ่มกันตั้งแต่ผมยังอยู่บ้านนอกอยู่เลยยังเรียนกศน.อยู่ที่อำเภอบ้านฉางอยู่นะฮะ
ครับ
ก็เริ่มปี38นะครับ ก็ตอนนั้นเขาก็ได้ข่าวมาว่า BTS แบบของ BTS ที่ก่อสร้างเนี่ยมันไม่มีลิฟต์
ครับ
หรือลิฟต์เนี่ยมันถูกตัดออกก็คือพอดีว่าผู้นำคนพิการของเราในยุคนั้นเนี่ยเขาบังเอิญรู้จักกับสถาปนิกชาวฮ่องกงคนหนึ่งนะซึ่งเขาก็สถาปนิกคนนั้นก็เคยได้เห็นแบบ BTS ไงแล้วก็เห็นว่ามันเคยมีลิฟต์นะแต่พอมาดูอีกทีแล้วลิฟต์มันหาย
อืม
นะเพราะฉะนั้นผู้นำในตอนนั้นก็เลยแบบก็เริ่มโวยวายแล้วเอ้าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมระบบขนส่งสาธารณะที่จะสร้างใหม่ที่มันควรจะต้องเอื้ออำนวยให้ทุกคนเข้าถึงได้เนี่ยทำไมอยู่ดีๆมันก็ถูกลิฟต์ก็หายไปเขาก็เลยมีการรวมตัวกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแต่ไม่ได้ใช้ชื่อ
อืม
T4A นะครับก็เป็นการรวมกันรวมนั้นรวมก่อนนะครับ แต่เนื่องจากว่าการขับเคลื่อนเรื่อง BTS มันใช้เวลาหลายปีมากเพราะตั้งแต่เปิดบริการปี 2542 เนี่ยมันก็ยังไม่มีลิฟต์คือมันมีลิฟต์จริงๆคือปี 2560 นะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ 2542 ถึง 2560 เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ต่อเนื่อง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 ตั้งแต่เจรจาไปกระทั่งลงถนน กระทั่งฟ้องศาลปกครอง ช่วงที่ฟ้องศาลปกครองเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ชื่อเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนจำไม่ได้ว่ามันจะมีคำว่าทุกคนต้องขึ้นได้อยู่แต่ผมจำชื่อจริงๆไม่ได้นะครับเคยใช้ชื่อกลุ่มว่าประมาณนี้นะครับ
ครับ
แต่ตอนหลังมันก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้คือก็เริ่มจากการรวมตัวกันนี่แหละนะครับไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ
ครับ
แต่พอทำงานต่อเนื่องมาเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังมันก็จำเป็นต้องมีชื่อตอนหลังก็เลยได้มีชื่อเป็น T4A ครับ
นะครับเท่าที่ฟังแล้วจริงๆแล้ว BTS ก็เป็นเรื่องของภาคเอกชน
ครับ
กำลังคิดว่าบทบาทของภาครัฐในปัจจุบันเนี่ยทำไปได้มากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับเรื่องสิทธิการเข้าถึงขนส่งของคนพิการนะครับ
ก็ผมขอใช้คำว่ามีพัฒนาการที่ดีนะครับเมื่อเทียบกับแต่ก่อนเพราะว่า ส่วนหนึ่งมันก็เกิดมาจากกฎหมาย นะที่ผู้นำคนพิการพยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่มันจำเป็นต้องมีก่อนคือต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่เช่นประเทศอเมริกาญี่ปุ่นอะไรต่างๆที่เราเห็นว่าเขาพัฒนาแล้วคนพิการได้เข้าถึงสิทธิเข้าถึงพื้นที่สาธารณะเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดจากรัฐบาลนะมันเกิดจากภาคประชาชนนะฮะนั่นแปลว่าถ้าภาคประชาชนหรือผู้นำคนพิการเข้มแข็งมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับของไทยเนี่ยนะครับเราอาจจะเริ่มทีหลังเขาหน่อยนะครับแต่ผู้นำของเราก็เข้มแข็งนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงส่วนภาครัฐเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องทำ นะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเราก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบติดตามซึ่งพวกเราก็จะเป็นคนที่มีความระแวงไปทุกเรื่องนะเพราะในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราจะเขาสร้างอะไรเขาจะสร้างสนามบินเขาจะสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะระแวงไปหมดเลยมันจะใช้ได้ไหมนะผมยังเคยถามคนทั่วไปเลยว่าเอ๊ะเวลาที่เขาสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยคุณเคยระแวงไหมว่าจะใช้บันไดไม่ได้บันไดจะไม่ได้มาตรฐานไม่มีนะ
ครับ
คนทั่วไปก็ไม่เคยสนใจนะว่ามาตรฐานของการก่อสร้างเนี่ยมันจะเป็นยังไงบันไดจะได้มาตรฐานไหมอันนี้พวกนี้จะได้มาตรฐานไหม เพราะเขารู้ว่ามันออกแบบมาแล้วเขาใช้ได้แต่คนพิการอย่างเราเนี่ยนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราก็จะระแวงไปหมดนะก็ต้องตามไปดูให้หมดนะตรงไหนเขาสร้างอะไรเขามีโครงการอะไรก็ต้องตามทำหนังสือไปตามไปดูนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเราก็พบจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นว่า มันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมีแต่บางทีทำไม่ถูกนะใช้ไม่สะดวกหรือใช้ได้ไม่ครอบคลุมเราก็พยายามเอาปัญหาที่เราพบเนี่ยมาพูดในหลายๆเวทีนะครับเพื่อให้เขาเข้าใจนะครับว่ามันควรจะต้องทำยังไงอย่างเช่นทางลาดเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยชอบเอาไปไว้ข้างหลังซึ่งก็ไม่ทราบว่าเอาไปไว้ทำไมนะเราก็ต้องไปหาไปเข้าข้างหลังบางทีนะเข้าไปต้องผ่านห้องครัวผ่านแม้กระทั่งผ่านปล่องขยะนะผมยังจำได้เลยแต่ตอนหลังเราก็พยายามทำความเข้าใจมันก็ แนวปฏิบัติก็ดีขึ้นก็เริ่มเห็นทางลาดอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับหรืออย่างห้องน้ำนะที่แบบว่าบางทีเมื่อก่อนยังไม่มีบานเลื่อนนะเป็นแบบบานผลักเข้าไปคือห้องน้ำกว้างก็จริงแต่พอผลักประตูเข้าไปแล้วไอ้ประตูนั้นมันก็ขวางพื้นที่ในห้องน้ำไงแล้วก็แบบ
อืม
เอ๊ะจะปิดประตูก็ปิดไม่ได้อะไรมันก็ยุ่งยากวุ่นวายไปหมดหรือบางทีติดตั้งราวจับติดท่าไหนไม่รู้ทำให้เราย้ายตัวไปที่โถชักโครกไม่ได้เพราะไอ้ราวจับมันบังเราอยู่มันกั้นเราอยู่เหมือนกับจะให้เราแบบเล่นอะไรกายกรรมตีลังกา โหนบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังมันก็เริ่มดีขึ้นมีเห็นการเปลี่ยนแปลงคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ที่พวกเรานะครับที่จะพูดที่จะสะท้อนออกไป แล้วถ้าเราทำมากพอและทำอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดเนี่ยมันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับคือในส่วนของภาครัฐหนึ่งเขาทำตามกฎหมายถูกนะถูกครับตอนนี้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วเพราะว่ากฎหมายมันชัดเจนนะครับแต่การทำให้ถูกนะครับการทำให้มันใช้ได้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่พวกเราจะต้องไปตรวจสอบนะ
ครับ
แล้วค่อยๆสร้างความเข้าใจนะครับก็อาจจะถึงวันหนึ่งที่ผมคงไม่สนใจแล้วใครจะสร้างอะไรก็สร้างไปเราก็นั่งอยู่เฉยๆเหมือนคนทั่วไปนะที่เขาไม่ได้เดือดร้อนว่าสร้างรถไฟฟ้าแล้วบันไดจะใช้ได้ไหมจะกี่เซนติเมตรจะลูกตั้งลูกนอนจะยาวเท่าไหร่เขาไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าเขาใช้ได้อยู่แล้วผมก็ฝันว่าวันหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีวันนั้นที่แบบผมก็ไม่ต้องสนใจแล้วมันจะสร้างยังไงเพราะรู้แล้วว่ามันใช้ได้แน่นอนนะ
อืม
แต่คิดว่า ยังไม่ถึงวันนั้นในเร็วๆนี้ก็อาจจะยังต้องทำงานกันต่อไปครับ
พี่สว่างครับพี่สว่างมองคำว่าเท่าเทียมกันในยุคปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมมองเท่าเทียมมันมีหลายมิติเนาะ
ครับ
คือโดยส่วนตัวผมจะเชื่อในความเท่าเทียมของโอกาสนะครับ
ครับ
คือไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรอยากจะไปไหนมันต้องทำได้นะ
ครับ
แต่จะทำได้ดีหรือไม่นะครับมันก็อยู่ที่ศักยภาพของคนคนนั้น
ครับ
นะครับมันก็จะมี2มิตินะครับอีกความเท่าเทียมอีกแบบนึงคือความเท่าเทียมของผลลัพธ์นะ
ครับ
แปลว่ามันจะต้องทำได้เหมือนกันทำได้เท่ากัน เช่นถ้าผมเปิดร้านขายข้าวมันไก่ อีกร้านเปิดขายข้าวมันไก่ก็ต้องขายดีเหมือนกันก็ต้องมีผลลัพธ์เหมือนกันหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกันนะซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ได้มองที่ผลลัพธ์อันนี้ นะครับเพราะผลลัพธ์อันนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในการที่จะทำให้ทุกคนเก่งเท่ากันรวยเท่ากันทำอะไรได้เหมือนกันนะครับเพราะโลกมันก็มีความหลากหลายเพื่อที่มัน ก็จะเติมเต็มกันเองนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือ เราต้องการโอกาสที่จะได้ทำ ที่จะได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมกับคนทั่วไปนะครับเช่นคุณขึ้นรถไฟฟ้าได้ ผมก็ขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ขึ้นแล้วผมจะไปทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่ มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากับคนอื่น
ครับ
นะเพราะมันขึ้นอยู่กับตัวของผมด้วยส่วนหนึ่งว่ามีความตั้งใจขวนขวายอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันจะต้องไม่มีการกีดกันไม่มีการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุ มันจะเป็นความพิการอายุหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ
มีคำถามถึงอยากรู้ครับคือสัมผัสได้ว่าพี่สว่างเนี่ยเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วชอบกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือลองทำสิ่งใหม่ๆตลอดไม่ว่าจะเป็นเรียนหนังสือดนตรีงานที่ชอบจนปัจจุบันมาชอบงานเกี่ยวกับขับเคลื่อนแล้วก็แอบมีความใฝ่ฝันว่าอนาคตเราจะอยู่ในโลกที่ว่าเราไม่ต้องต่อสู้แต่กลายเป็นว่าทุกอย่างมันลงตัวไปแล้วเนี่ยอยากรู้สถานีต่อไปอะครับเรื่อง
อ๋อจริงๆมันยังหาจังหวะที่จะทำให้มันปังๆไม่ได้สักทีหนึ่งก็คือเรื่องการข้ามถนนนะเพราะว่าตอนที่ผมมาทำงานที่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ยผมจำได้เลยนะครับว่ามีวันหนึ่งนะครับผมจะข้ามถนนไปกินข้าวที่อีกฝั่งหนึ่งนะไม่เคยข้ามถนนมาก่อน
อะไร
นะในกรุงเทพไม่เกิดมาไม่เคยข้ามถนนวันนั้นเนี่ยนะครับคือเนื่องจากมันเบื่ออาหารที่โรงอาหารนะคนทำงานประจำก็จะรู้ก็จะอย่างนี้เนาะบางทีเบื่อตรงเนี้ยว่ากินทุกวันก็ไม่ไหวอยากไปกินที่อื่นต้องเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะเราก็อยากจะข้ามถนนไปกินอีกฝั่งหนึ่งเราก็จังหวะนั้นก็ไฟแดงรถก็หยุดเราก็เข็นไปนะครับแล้วอยู่ดีๆนะครับเลนขวาน่ะ ก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งพุ่งมาอย่างเร็ว แล้วก็พอมันจะชนผมเนี่ยมันหักหลบไปได้นิดนึงฉิวเฉียดมากเส้นยาแดงผ่าแปดนะฮะผมเนี่ยแบบใจหายวาบเลยฮู้คือถ้าโดนน่ะไม่น่ารอดน่ะน่าจะกระเด็นแบบว่าเหมือนที่คุณหมอคนหนึ่งที่เพิ่งเป็นข่าวไปเนี่ยอย่างนั้นน่ะมันไม่น่ารอดนะแต่วันนั้นบังเอิญว่าหักหลบยังไงอีท่าไหนไม่รู้นะครับแล้วเราก็ยังมีชีวิตรอดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะ ตั้งแต่นั้นก็ไม่กล้าข้ามถนนอีกเลย ในกรุงเทพนะเพราะว่าที่รถมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นนะเพราะเราเตี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องขับมาเร็วขนาดนั้นทั้งที่มันก็ไฟแดงอยู่นะฮะผมมองว่าการพัฒนาพื้นที่สาธารณะให้ทุกคนเข้าถึงได้เนี่ยนะครับ แล้วปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้สิทธิ์กับคนเดินเท้ามากขึ้นให้ความสำคัญกับคนที่ ไม่สามารถที่จะใช้สะพานลอยได้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากเนาะแล้วมันจะช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้มากเลย นะครับเพราะว่าอะไรนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกผมมาอยู่กรุงเทพอยู่อนุสาวรีย์ไม่เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะคนอื่นเขาเดินข้ามสะพานลอยกันไปแล้วเขาก็ไปกินแต่เราใช้สะพานลอยไม่ได้นะข้ามถนนเองก็ไม่กล้ากลัวโดนรถชนเพราะฝังใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้นมากนะครับสวนสาธารณะอยู่ใกล้ๆก็ไม่มีปัญญาไปนะฮะ อะไรที่อยู่ตรงนั้นที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ เราทำไม่ได้เลยนะ คือมันกลายเป็นว่าเรา มีชีวิตอย่างจำกัดมากนะ จะเดินทางจะไปไหนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะกี่บาทจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ หรือไปถึงแล้ว มันจะสะดวกไหมมันจะเข้าห้องน้ำได้ไหมมันจะข้ามถนนได้ไหมมันจะไปตรงนี้ได้ไหม มันก็เลยทำให้เราต้องอยู่แต่ในกรอบเหมือนพื้นที่มันถูกจำกัดนะ ซึ่งเราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าตอนนั้นคือถ้ากรุงเทพมันไม่เป็นแบบนี้นะ เรามาอยู่กรุงเทพตอนนั้นเนี่ยนะเราข้ามถนนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมีสวนสาธารณะอยู่ใกล้ๆเราก็ไปได้แล้วก็คงจะพบเพื่อนพบเจอผู้คนได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายที่เราไม่เคยได้ทำมันจะทำให้ชีวิตของเรามันเปิดกว้างมากกว่านี้ในขณะที่คนอื่นๆเขาก็ทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วผมสังเกตผมถามเพื่อนนะ ตอนเย็นเขาก็อาจจะไป แวะไปหาเพื่อนไปหาแฟนเขาไปทำธุรกิจ เสริมไปออกกำลังกายอะไรตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่งเขาทำได้อะแต่เราทำไม่ได้นะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของขนส่งสาธารณะอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่เมืองที่มันไม่ปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้พอข่าวเรื่องของไอ้ทางม้าลายมันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่เราก็จะผลักดันเรื่องนี้นะครับให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้แล้วผมก็ยังฝันว่าผมจะได้ข้ามถนนเหมือนที่ผมไปข้ามถนนที่ญี่ปุ่นนะอันนี้ผมชอบมากเลยนะแบบข้ามกันเป็นกลุ่มๆหลายๆคนแล้วก็ไม่ต้องสนใจรถว่ามันจะชนเราไหมไม่ต้องกลัวตรงนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็น step ต่อไปที่อยากจะผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับพี่สว่างครับในขณะที่เรานะครับเป็นนักต่อสู้นะครับต่างๆให้กับคนพิการนะครับเรามีคติประจำใจไหมครับที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้า
จริงๆมันก็มีถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับมันก็คืออันที่หนึ่งอันนี้ผมก็ได้รับถ่ายทอดมาจากผู้ใหญ่ที่รู้จักเขาบอกว่าอยากเก่งอะไรก็ต้องให้เวลากับเรื่องนั้นนะครับอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราสนใจอะไรเราชอบอะไรเราต้องให้เวลากับมันนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สองก็คืออันนี้ผมได้มาจากผู้หญิงชาวสิงคโปร์เป็นคนพิการนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ต่อสู้ผลักดันให้สิงคโปร์เป็นเมืองที่เข้าถึงได้นะครับ
ครับ
คือยุค 90 เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยนะครับอะไรก็ไปไม่ได้นะบันไดเต็มไปหมดรถเมล์ก็ขึ้นไม่ได้ไปตรงนู้นไปตรงนี้ก็ไปไม่ได้
ครับ
รถไฟฟ้ารถอะไรก็ไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาเป็นคนที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือไม่ใช่เขาคนเดียวหรอกก็มีคนอื่นด้วยแหละนะครับแล้วเขาก็พูดคำหนึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษออกมาซึ่งแปลเป็นไทยก็คือว่าคุณจะต้องทำแล้วคุณจะต้องไม่หยุดคือถ้าทำแล้วมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแปลว่ายังทำไม่มากพอ
ครับ ครับ
คำว่าทำไม่มากพอนี่แหละมันก็เลยเป็นคติอันหนึ่งที่แบบทำให้เราก็จะต้อง ไม่ท้อนะเพราะว่าถ้ามันไม่เปลี่ยน มันไม่ได้แปลว่าคนไม่สนใจ แต่มันแปลว่าเรายังทำไม่มากพอให้คิดแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
อันนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราทำไมถึงว่า20 ปีกับ BTS ยังไม่มีลิฟต์เนี่ยทำไมเราถึงยัง
อืม
อืม
ต้องทำต่ออีกนะก็เพื่อจะให้มันมากพอนั่นเองเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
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 ทุกวันนี้พี่สว่างทำอะไรแล้วมีความสุขครับ
ก็ยังคงชอบฟังเพลงอยู่นะถ้าแบบความสุขนะฟังเพลงเล่นกับหมาคือโตมากับหมาตั้งแต่เด็กมันก็จะชอบหมามากนะครับหรือถ้าไม่ได้เลี้ยงหมาก็จะดูคลิปหมา
อืม
<laughs> ก็จะไร้สาระไปนะอันนี้ก็จะมีความสุขหรือบางทีก็เขียนหนังสือเขียนอะไรพวกนี้นะเป็นคนชอบเขียนด้วย
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้พี่สว่างนะครับฝากแง่คิดหรือว่าแนวทางนะครับในการดำรงชีวิตสำหรับคนที่รู้สึกว่าท้อแท้หมดหวังหรือสิ้นหวังให้เขาได้มีแรงบันดาลใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้าครับ
ก็จริงๆมันก็มีคำสอนในศาสนาพุทธหลายอย่างนะครับที่
ครับ
ผมเองก็อาจจะจำไม่ได้หรอกนะครับว่าสอนว่ายังไงแต่ concept มันก็คือ ทุกอย่างมันก็มีเกิดมีดับนะฮะบางทีวันนี้มีความสุขแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้มันจะไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
คือบางทีเราไปตั้งความคาดหวังว่าเราจะต้องมีความสุขแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าวิธีคิดที่ถูกต้องที่สุดก็คือชีวิตมันจะมีทั้งสุขและทุกข์นี่คือสิ่งที่เราต้องคาดหวังนะ แล้วบางช่วงเราก็อาจจะสงบบางช่วงเราก็อาจจะมีปัญหาต้อง ต่อสู้ต้องจัดการกับ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตนะ แต่บางทีเราอาจจะผิดพลาด ทำผิด ทำไม่ถูกนะครับหรือเกิดผลเสียอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ก้าวต่อไปนะ สิ่งสำคัญคือมันต้องมีเป้าหมายเนาะคือ ชีวิตเนี่ยถ้ามันไม่เห็นว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่า
ครับ
มันจะทำให้เราเคว้งนะถึงแม้ว่าเราจะเก่งถึงแม้ว่าเราจะ อะไรแค่ไหนก็ตามถ้ามันไม่มีสิ่งที่เรายึดเอาไว้แล้วเราจะไปตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราท้อง่ายนะเพราะฉะนั้น
ครับ
อันหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ หนึ่งแหละเข้าใจชีวิตเข้าใจความเป็นทุกข์เป็นสุขของโลกมันเป็นวัฏจักรของมันนะครับแล้วมันก็จะผ่านไปสุขก็ผ่านไปทุกข์ก็ผ่านไป
ครับ
แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือท่ามกลางสุขทุกข์ที่วนเวียนไปมาเนี่ยนะครับถ้าเรามีเป้าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ยนะครับ นะมันก็จะทำให้เราหมดพลังกับไอ้ความสุขความทุกข์ที่มันเวียนเข้ามาเนี่ยนะครับน้อยลงนะครับแล้วก็จะ มุ่งไปข้างหน้าในสิ่งที่เราอยากจะไปมากขึ้นนะครับอาจจะต้องมีตรงนั้นเอาไว้ก่อนนะครับต้องหาให้เจอนะครับแล้วมันก็จะทำให้เรา
ครับ
ผ่าน หมายถึงว่าข้ามผ่านเรียนรู้ฝ่าฟันอะไรต่างๆตรงนี้ไปได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์แล้วแต่นะครับ
ขอบคุณพี่สว่างมากๆเลยนะครับวันนี้ผมรู้สึกผมจรรโลงใจมากผมรู้สึกว่าผมได้ฟังเรื่องราวของบุคคลที่เติบโตจากการเรียนรู้เติบโตจากการต่อสู้เติบโตจากประสบการณ์การเข้าใจตนเองเข้าใจคนอื่น มีเป้าหมายมีแผนในการกล้าที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มองทุกอย่างเป็นปัญหาที่เชื่อว่าทุกคนอย่ามองมันข้ามผ่านไปง่ายๆแบบทุกคนต้องทำให้สิ่งที่มันแปลกใหม่มันกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วก็ดูว่าโลกนี้มัน จะต้องเปลี่ยนไปในทางที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ทุกคนมีความสุขร่วมกันได้และทุกคนก็ได้รับประโยชน์และมองไม่เห็นถึงความแตกต่างวันนี้รู้สึกประมาณนี้จริงๆขอบคุณพี่สว่างมากๆที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
และในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณคุณสว่าง ศรีสม ประธานฝ่ายโครงการและแผนงานภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และถ่ายทอดประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังวันนี้รายการของเราได้หยิบยกเรื่องราวข่าวดีในด้านการแพทย์ของประเทศไทยมาเล่าสู่กันฟังนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลคิดค้นโมเดล3มิติทดสอบยารักษามะเร็งจอประสาทตาในเด็กได้สำเร็จนะครับนับเป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมสร้างโมเดลก้อนเนื้อมะเร็งจำลอง3มิติในห้องปฏิบัติการนะครับโดยอาจารย์นักวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยความหวังที่ว่านะครับจะให้เด็กๆที่ประสบกับโรคมะเร็งจอประสาทตาได้มีโอกาสรอดชีวิตแล้วก็มองเห็นนะครับโดยไม่ต้องสูญเสียดวงตาอีกต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รสคนแก้วขาวอาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาเวชศาสตร์บริวัตรคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผู้คว้ารางวัลการวิจัยแห่งชาติผลการประดิษฐ์คิดค้นรางวัลประกาศเกียรติคุณสาขาวิทยาศาสตร์ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.นะครับจากผลงานนวัตกรรมการสร้างก้อนเนื้อมะเร็งจำลองของมะเร็งจอประสาทตาในเด็กนะครับได้กล่าวถึงที่มาของการริเริ่มคิดค้นผลงานการวิจัยดังกล่าวนะครับว่าเกิดจากข้อจำกัดในการทดสอบยากับเซลล์มะเร็งจอประสาทตาในเด็กนั้นนะครับไม่สามารถทำได้โดยตรงกับผู้ป่วยจำเป็นต้องเก็บชิ้นเนื้อที่มีเซลล์มะเร็งมาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการนะครับเพื่อให้ประโยชน์ในการทดสอบทางยาที่สามารถให้การรักษาได้อย่างตรงจุดนั่นเองนะครับซึ่งการเพาะเลี้ยงเซลล์เพื่อสร้างก้อนเนื้อมะเร็งจำลองของมะเร็งจอประสาทตาดังกล่าวนี้นะครับต่างจากการเพาะเลี้ยงเซลล์โดยทั่วไปในห้องปฏิบัติการที่ทำในจานเพาะเลี้ยงซึ่งมีลักษณะแบนแต่จะมีการใช้เทคนิคพิเศษนะครับเพื่อการเพาะเลี้ยงให้เป็น3มิติเพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเบื้องต้นนะครับทีมวิจัยประสบผลสำเร็จจากการเพาะเลี้ยงเซลล์มะเร็ง ที่ได้จากผู้ป่วยเด็กโรคมะเร็งจอประสาทตาของโรงพยาบาลรามาธิบดี และได้ใช้โมเดลดังกล่าวจนสามารถค้นพบยาที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งจอประสาทตาเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งรายงานผลการวิจัยตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติเพื่อขยายผลต่อไปนะครับ ซึ่งมะเร็งจอประสาทตาในเด็กนะครับ สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ และลดเสี่ยงสูญเสียดวงตา หากสามารถตรวจพบในระยะแรกๆนะครับ ดังนั้นจึงควรหมั่นสังเกตบุตรหลานและเมื่อมีอาการผิดปกติ ควรรีบมาพบแพทย์เสียแต่เนิ่นๆนะครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้นะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี พร้อมทุ่มเทระดมทรัพยากร ทั้งบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มากด้วยองค์ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์นะครับ พร้อมด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อดูแลชาวไทยให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งนะครับ และโรคหายากต่างๆ ให้ได้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับ ข่าวโดยทิติรัตน์เดชพรหมมหาวิทยาลัยมหิดล ขอขอบคุณที่มาของข่าว หนังสือพิมพ์สยามรัฐฉบับออนไลน์ครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกัน ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ